สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวอีเวนต์อัปเดต รีวิวอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะฮะก็เป็นน้องอาร์ทิมิสเป็นตัวละครประจำเดือนมีนานะ <laughs> เดือนมีนามาตัวละครที่เข้าใหม่ก็จะเป็นน้องอาร์ทิมิส แล้วก็ ตำนานอาร์ทิมิสกับอีโวอาร์ทิมิสแล้วก็น้อง บีฮยอนลังแบบอีโว เดี๋ยวเราไปดู skill ของน้องทั้งสองตัวเลยดีกว่าไปเลยตำนานอาร์ทิมิสนะฮะคือ skill ก็คือ 80% เราจะยิงเมื่อเริ่มต้น turn ของฉัน 80% ยิงธนู landmark ออกไป แล้วเมื่อธนู landmark ตกตรงไหนปุ๊บตรงนั้นก็จะกลายเป็น landmark ของเราเลย เมื่อตกธนู landmark ของเราเนี่ย โอกาส 90% ที่จะยิงธนู landmark อีกรอบหนึ่งในตอนนี้จะเอาลูกธนู landmark ในพื้นที่ที่ตกออก อีก skill นึงก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 55% ชาร์จโล่ สูงสุด2ครั้ง ก็เป็นชาร์จโล่ 55% นะฮะซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เยอะอยู่แต่มันไม่ได้เยอะไปนั้นละ เมื่อตกหรือก่อสร้าง landmark ของฉันโอกาส 45% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็ง ในหนึ่งพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดของฉัน เมื่อตก landmark ของฉันโอกาสเมื่อตก landmark หรือก่อสร้าง landmark 50% จะย้ายไปยังพื้นที่พิเศษหรือพื้นที่หัวมุม เดี๋ยวเรามาดู skill ของ Evo บีฮยอนลังกันดีกว่า ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ landmark ของฉันโอกาส 65% ที่จะเหาะเหินเดินอากาศและ 50% รับ recharge ต้องเหาะเหินเดินอากาศติดก่อนนะฮะถึงเรา recharge ได้ อีก skill นึงก็คือเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามโจมตีหรือทาสีหรือทำลายล้างเมืองเราโอกาส 70% ที่จะป้องกันการทำลายล้างพวกนั้น อีก skill นึงก็คือเมื่อตกพื้นที่ landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและหลังจากนั้นก็ทาสี2 turn สามารถใช้ได้สูงสุด2ครั้งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือใน turn ของเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส 35% ยิงธนู landmark ออกไป ธนู landmark ในการแม่นยำในการทอยเต๋าบวก 100% ธนู landmark ใช้เอฟเฟกต์ใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยนเป็นเจ้าของถ้าเป็นพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ของฉันหรือว่าเป็นพื้นที่เมืองธรรมดาของตรงข้ามจะทำการสร้าง landmark ทับไปเลยแต่ถ้าเป็น landmark ของตรงข้ามจะทำการทาสี2 turn Buff อัลติมิสก็คือเป็นหมวกหุ่นไล่กานะฮะก็คือเมื่อทอยเต๋า แม่นยำ 53% และ เมื่อตก landmark ของฝั่งตรงข้าม 70% ที่จะสร้าง เมื่อทอยเต๋าผ่านฝั่งตรงข้าม 70% เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่กา หุ่นไล่กาทำอะไรได้หุ่นไล่กาจะ หุ่นไล่กาจะทำการให้ skill ฝั่งตรงข้ามไม่ออกเลย เดี๋ยวเราไปดูอัตราการ drop กันเลยดีกว่า แพ็กการ์ด อีโวอาทิมิสมีโอกาสออก 0.001% ตุ๊กตาอาทิมิสมีโอกาสออก 0.009% ก็ปกติ มงกุฎ A บวก1เนี่ยโอกาส 5% ที่จะออก มงกุฎ A บวก2เนี่ยโอกาส 3% ที่จะออก และมงกุฎ3มีโอกาส 1% ที่จะออก เดี๋ยวให้มงกุฎ3เป็น A ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ธนูของอาร์ทิมิสโอกาสออก0โอกาสออก 2% และธนู1โอกาส 2% ธนู2โอกาสออก 13% ก็คือของที่ออกยากเนี่ยก็คือธนู1กับ มงกุฎ A บวก3นะฮะ นี่ก็จะเป็นแพ็กการ์ด ขอไม่สุ่มแล้วกันนะ เพราะว่าเปลือง ไม่อยากสุ่ม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่า เป็น อีเวนต์ login ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือ เขาบอกว่าได้สูงสุด 5,000 เพชรใช่ป่ะ อันนี้ก็ 1,000 วันที่1 1,000 วันที่15 2,000 วันที่22 3,000 แล้วก็วันที่8เป็น 3,500 แล้วก็ได้หินเพชรมา3อันก็ บวกลบกันได้ประมาณ 4-5,000 หินแร่ ก็ประมาณ 4,000 กว่าเพชร แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นอีเวนต์เล่นกับอีเวนต์ ส่งโค้ด อ่ะ เดี๋ยวใต้คลิปนี้เราจะเปิดให้ทุกคนใส่โค้ดได้เต็มที่เลย ส่งโค้ดได้เต็มที่เลย แล้วฉันก็จะส่งนี่ด้วยเนี่ย โค้ดของฉันก็คือ 7BE0A0 นะฮะ ก็ช่วยๆกันใส่แล้วกันเนาะ ก็นั่นแหละ วิธีการตามหาตำนานอาร์ทิมิสนะฮะ ก็คือเราจะต้องหาเครื่องประดับ 2 1 แล้วก็ ธนู 2 1 แล้วก็ หาประมาณอย่างละ2อันเพื่อที่จะแลก ตุ๊กตาได้อันหนึ่ง เราต้องหาตุ๊กตา5อัน แล้วก็ มงกุฎของอาร์ทิมิส 1 2 3 อย่างละ2อันนะฮะ เพื่อที่จะแลก Evo Artemis แล้วเอา Evo Artemis เนี่ยไปซื้อ <laughs> ไม่ได้ แล้วก็ซื้อเงาตำนานอาร์ทิมิส แล้วก็เอา Evo Artemis เนี่ยไป แลก ไม่ได้แลกดิ เป็นเจ้าของ แล้วก็เราก็จะได้ตำนานอาร์ทิมิสมา เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นนิดนึง ในอีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็อาจจะมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าฉันก็อาจจะลืมรีวิวไปก็ ขอจบคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะทำอีเวนต์เนี่ยก็ขอให้โชคดีนะฮะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากทำเนี่ย ก็ข้ามมาได้เลย ส่วน ฉันนะคะก็จะไม่ทำ เพราะว่ามัน เปลืองเพชร